ต้องพูดเลยนะครับว่าเกม Sausage Man เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้มากๆนะครับผมสำหรับสาย FPS นะครับผมสำหรับเกมมือถือเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีไม่กี่เกมนะครับที่จะได้รับกระแสแบบนี้นะครับซึ่งเกม Sausage Man เนี่ยหลังจากที่พี่เนี่ยได้ทำคลิป cast ไปประมาณสัก2คลิปแล้วถูกไหมผมก็ไปเจอสิ่งที่ผมสนใจอยู่อย่างหนึ่งเว้ยในเกมนี้เนี่ยนั่นก็คือของวิเศษนั่นเอง คือของวิเศษเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด1 UFO 2 ดาบตัว Excalibur นะครับแล้วก็3เนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์4จะเป็นมังกรนะครับคือจะมีของวิเศษอยู่4อย่างในเกมนี้นะครับเช่น UFO เนี่ยจะสามารถบินสูงได้ บินสูงเร็วนะครับดาบเนี่ยสามารถฟันทีเดียวตายนะครับผมฟันระยะไกลได้ด้วยแต่ว่าจะเขาเรียกว่าทำ damage แบบช้าหน่อยก็คือกว่าที่แสงจะพุ่งไปหาตัวเนี่ยเขาสามารถหลบได้นะครับแต่ก็ถือว่าโกงเพราะว่าฟันทีเดียวตาย หุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะเรียกว่าโกงมันก็ดูแบบไม่สุดเพราะว่า1เขาเนี่ยมีเลือดค่อนข้างเยอะแต่ว่าเขาเนี่ยจะสามารถยิงได้เบานั่นเอง ส่วนมังกรเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมหาไม่เคยเจอเลยแต่ว่าผมไปดูคลิปคนอื่นเขาเล่นละเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนเป็นยานพาหนะในตัวแล้วก็สามารถที่จะทำ damage ได้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะตามหา1ใน4สิ่งวิเศษของเกม Sausage Man นะครับผมเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้เล่นอะไรแล้วก็จะสนุกสักแค่ไหนไปดูกันเลย
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
Marking target location. Is down.
แต่ที่ผมไม่ได้ยิน เห็น2ตัวเองว่ะ ใช้ UZI ดีกว่า skin สวย ลง ได้ตรงนี้หมดละ
Marking target location.
โอเค น่าจะหมด ไอเทมวิเศษปรากฏแล้ว
Marking target location.
อ่ะฮ่า UFO สวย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  ไปอันนี้ ไม่ได้เก็บมาด้วยวะ
ทำยังไงอ่ะ อ๋อพี่หมูนะหนูมีตัวมันยิงกันยับเลย
กดแท็กดีกดแท็กดี
Marking target location.
แต่มันก็เร็วอยู่นะทุกคนมันก็ไม่ช้านะ เดี๋ยวดูก่อนมีคนเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
Spot an enemy.
สองตัวว่ะอ้ามาแล้วไอ้โดมจานบินมาช่วยแล้วกูจะลงตรงไหนดีวะเนี่ย ลงกันลงกันลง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 ดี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 
สองที่มันบวกกันอยู่นะ
เวิร์บโดด เฮ้ยไม่ดาว เฮ้ยชิบหาย
Mark, Shadow Warrior Legend card.
โอเคดาวหนึ่ง แป๊บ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  โอเคน็อกดาวสวย จุกู มาแล้วตำรวจอวกาศมาช่วยแล้ว เฮ้ยใครวะ อ๋อข้างบน โอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้ ไปไหน
Marking target location.
เอา
Hold it. Be careful around you.
ไหนอะอยู่บ้านอ๋อ โอเคโอเคได้ปะสวย ตึงเฉยโอ้โหที่ขนาดใส่หมวกยังมีนี่ด้วยวะ เอ๊ะเป็นไงตำรวจอวกาศขับ UFO มาช่วยโคตรโก้เดี๋ยวลงไปหาน้ำมันก่อนดีกว่า นี่ไงเจอแล้วน้ำมันไป งั้นก็เดี๋ยวขับคันนี้ก็ได้ อ่ะมาขึ้นมา
ไอ้เพื่อนบ้า
อยู่ไหนเอ่ย สองตัวปะ
หมดที
เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อน โอเค ไป น้ำมันเต็มถัง
เพื่อนขับเป็นไหมเนี่ย
น้ำมันเต็มถังลุยต่อลุยต่อ เจ
Please head towards pirate ship.
อบนเรือบนเรือ
Spot an enemy.
ดาว
Marking target location.
ดาวโอ้โหลั่นอย่างเร็วอ่ะ
Marking target location.
โอเคดาว เอ้ยสวย เอาเรื่องหมดตี้โอ้โหมันน่าจะมีเสียงแบบบอกว่าหมดตี้นะเท่ๆเอ้ยเอาเรื่องว่ะ11 คิวแล้วเกมนี้เฉิดฉายจัดจัด UFO พารุย ชวบ โอเค ลำไหนลำไหนน้ำมันเยอะเอาลำนั้น ลำนี้ไม่มีน้ำมัน ไอ้ลำเรามีน้ำมัน
มารับฉันหน่อย
ขึ้นมา
เพื่อนอย่าแย่งผม
แต่พูดถึงว่ามันสะดวกนะแต่ว่ามันต้องพกน้ำมันเอาไว้ด้วยว่ะ ไม่งั้นคือแบบคือบินยิงแบบชิวๆอ่ะจริง มันอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Spot an enemy. Marked. 8 times scope. Marked.
เกือบ
8 times scope.
โอ้มีตัวมีตัว
ดาวหนึ่ง
Down.
ดาวดาวดาวเอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตัวข้างล่าง
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ชุบเดี๋ยวพี่ชุบ ฮึบฮึบฮึบ ถ้าชุบชีวิตแบบน่ารักจัด ต้องเก็บน้ำมันมาเผื่อไว้ครับจริงๆทุกคนอย่าลืมนะ ถ้าเล่นเกมนี้เผื่อเลยอันดับแรกเติมน้ำมัน เอาน้ำมันติดตัวไว้เลยผมว่าน้ำมันอ่ะดี
ใครยิงหนู
ล็อกดาว เก็บไว้ก่อน
อุ้มจะอุ้ม มีคนบินมาข้างหลัง
ไหนอะ
ไง
โอเคได้ละ วู้
โอ้ยไม่ได้อุ้มเลยตายก่อน
เอาแล้วที่สอง เหลืออีกน่าจะเหลือแค่ตี้เดียว โอเค มาห้า มาแล้วฮะนี่โคตรหน่วยสวัสดไปลุยโอ้ยชอบคือชอบ feel อย่างเงี้ยแล้วคือเกมมันน่ารักอ่ะดูดิ โคตร feel หน่วยสวัสดนะครับก็มานี่ฮะ เหลือแค่ตี้เดียวว่ะ เดี๋ยวย้ายที่นั่งก่อนย้ายนั่งหน้า น่าจะไปคันเดียวแบบเท่ๆไปเลยอ่ะ โอ้ไปกับขี่ซื้อมาหรือไงเดี๋ยวเฮ้ย แปนแนนแนน โอเคโอเคเจอแล้ว let's go โอเคดาวหนึ่ง
Is down.
ไปแล้วครับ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 ตอนนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอเคครับพยายามจะเคลียร์เพื่อนทิ้งฮะ กด ultimate ครับแยกล่างไปทีหนึ่งฮะยืนเอ๋อไปหนึ่งดอก โอเคน็อกดาวสองฮะ ยังคอยิงฮะจังหวะนี้ยังคอยิงจังหวะนี้กระสุนหมดโอ้โห ไม่ได้ตัวสุดท้าย
แม่หนูยังเก็บของไม่เสร็จเลย
ก็เท่อยู่นะ ว้าว17 คิว เกมนี้เหมาอ่ะ มีอยู่แล้วกูจะสุ่มทำไมเฮ้ย แรงแพลตินัม ว้าว แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู